สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเพิ่มเพื่อนใน application Viber ด้วยเบอร์โทรศัพท์ทำยังไงอ่าอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีอยู่หลายทางอย่างแรกก่อนเอาอย่างแรกรวมไปจนถึงชาวต่างชาติด้วยเออชาวต่างชาติด้วย อย่างแรกเลย อย่างแรกคือการบันทึกเบอร์โทรศัพท์ อันนี้คงไม่พูดถึงเนาะเออเราบันทึกเบอร์โทรศัพท์ที่ทำหลายคลิปแล้ว คุณก็ไปที่โทรศัพท์ของคุณเนี่ยนะ แล้วก็ไปเมมเบอร์โทรศัพท์ของคนที่เราต้องการ จะเพิ่มเพื่อนใน Viber มันจะไปโชว์ใน application Viber โดย automatic อันนี้ต้องบอกเลยว่า อืมพี่เอาให้ชัดๆนะ เอาเอาต่างประเทศเนี่ยนะ คนไทยคงไม่มีปัญหามั้ง ชาวต่างชาติเนี่ยมักจะมีปัญหาถามเมมมันเมมเบอร์แล้วไม่ขึ้นเลยก็หาเบอร์ก็ไม่เจอเลยอะไรอย่างเงี้ยนะพี่อ่าพี่เบอร์มันถูกหรือเปล่าก่อนเออเบอร์มันถูกหรือเปล่า รหัสประเทศมันถูกไหมอ่าเอาจะเช็คง่ายๆเลยเอาง่ายๆเลยพี่เอาเบอร์ที่เขาให้มานะกดไปหาเขาเลยโทรไปหาเลยเขารับสายขึ้นมาไม่กี่วินาทีมันก็คงไม่กี่กระตังหรอกถ้ามันรับสายได้ก็แสดงว่าเบอร์ถูก แต่ถ้ามันรับสายไม่ได้เออเบอร์ผิดพี่เออนะเออหรือไม่ให้มันโทรมาก็ได้ <laughs> เราก็ให้เบอร์เขาแล้วให้เขาโทรมาก็ได้ มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนี่หว่าอ่ะอ่ะเอาอย่างแรกเวลาเมมเบอร์แล้วอ่าเราไปพูดถึงเมมเบอร์ยังไงอะนะไปไปเมมเอาก็แล้วกันเมมขึ้นมาให้มันถูกต้องอ่ะเมมเสร็จแล้วเนี่ยมันจะปรากฏขึ้นมาเวลาเราเข้าไปใน Viber แล้วกดตรงนี้นะ ชื่อที่เราเมมเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะอ่าแล้วที่ถ้าเกิดเขามี Viber เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าเขาไม่มี Viber เนี่ยมันจะขึ้นคำว่าเชิญโอเคไหมอันนี้เป็นแบบที่เราบันทึกเบอร์โทรศัพท์อ่าอันนี้แบบแรกเลยนะอ่าถ้าถ้าจะให้ง่ายผมว่านะจะเป็นชาวต่างชาติส่งเบอร์ให้เขาเมมสิพี่นะอ่าส่งเบอร์ให้เมมทำยังไง พี่ก็บวกนะส่งเครื่องหมายบวกแล้วก็ส่งหก หกแล้วก็เบอร์โทรศัพท์คุณตามไปโดยตัดศูนย์ออกข้างหน้าเท่านั้นเองเบอร์ปกติคุณจะศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่งอะไรคุณก็ตัดศูนย์ออกแล้วก็แปดหนึ่งแล้วก็ว่าไปให้จบ แล้วก็ส่งไปให้เขาให้เขาบันทึกเบอร์ขึ้นมาเขาได้ หรือจะไปย้อนหลังเอาผมเอาไว้ผมว่าง่ายง่ายกว่านั้นพี่กลับไปที่คลิปที่แล้วพี่เอาเป็น <laughs> เอาเป็น QR code ส่งไปง่ายดี บอกพี่บันทึกมาเลยเบอร์ QR code อ่ะอ่าพี่ก็เลือกเอาทางกันแล้วกันอ่ะอันนี้แบบแรกเนาะอ่ะอีกแบบหนึ่งก็คือการเข้าไปใน Viber แล้วไปเลือกตรงช่องขีดสามขีดตรงนี้อ่ะเราไม่เมมเบอร์แต่เราค้นหาเบอร์เลย เอาแบบทางตรงอ่าอันนี้ชอบทางตรงก็มาทางนี้มาอ่าแล้วก็มาเพิ่มผู้ติดต่อจากตรงนี้กดลงไป เมื่อกดไปแล้วเนี่ย ก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ติปี้อันนี้เนี่ยนะพี่ก็กรอกไปถ้าเป็นเบอร์คนใดก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะพี่ก็ ศูนย์แปดหนึ่งอะไรพี่ก็ว่าไปศูนย์เก้าอะไรก็ว่าไปนะเอาให้จบเสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อนะมันก็จะขึ้นมาเลยถ้าใช้ Viber อยู่มันจะขึ้นแบบนี้คุณก็มากดส่งข้อความตรงนี้อ่ะกดส่งปั๊บเขาก็จะเข้ามาในห้องแชทแล้วคุณก็กดส่งมีสติ๊กเกอร์คุณส่งคุณก็ส่งโจ้แล้วก็ไปเลย แค่นั้นเองไหนมีโปรโมชั่นบอกได้สติ๊กเกอร์ฟรีด้วยเดี๋ยวไปดูว่าสติ๊กเกอร์ฟรีเป็นยังไง อ่าแล้วถ้าเกิดเราค้นหาเบอร์ผิดล่ะอ่าย้อนกลับมาตรงที่เดิมตรงนี้คุณกรอกเบอร์โทรศัพท์แล้วกดดำเนินการต่อเนี่ยถ้าเบอร์นั้นมัน มันไม่มีมันไม่มีเรามั่วเบอร์เอาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเบอร์เนี่ยมันไม่มีมันไม่ใช่มันไม่มีเบอร์ <laughs> เดี๋ยวเบอร์นี้มันไม่ได้ใช้ Viber นะพี่อ่าเข้าใจไหมเออถ้ามันไม่ใช้ Viber สังเกตอ่าสังเกตนะถ้าเราจะเมมตรงตรงอ่าอันเนี้ยเป็นเบอร์ในประเทศไทยนะพี่นะอ่าคุยก็จะเห็นว่าอันเนี้ยเป็นรหัสประเทศรหัสประเทศไทยมันอยู่ตรงนี้ศูนย์หกหกเห็นไหม เลขเก้าข้างหลังไม่เกี่ยวเพราะปกติมันเบอร์ศูนย์เก้าหนึ่งอะไรพี่ก็ว่าไปแต่อันเนี้ยคุณก็ศูนย์บวกศูนย์หกหก แล้วก็ตามด้วยเบอร์ประเทศไทยแล้วมันก็ถามก็มันก็มีคำถามตามมาแล้วถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติ <laughs> ชาวต่างชาติเอาประเทศไหนล่ะอ่ะเอาประเทศไหนคุณได้เบอร์โทรศัพท์เขามาขอเบอร์พี่เอาเบอร์โทรศัพท์เขามาอ่าเอาเบอร์โทรศัพท์เขามาเอามาแต่เบอร์ก็ได้อ่าแล้วเราก็มาหาประเทศเอาเป้นะเป้เราค้นค้นหาเอาเนี่ยคุณก็พิมพ์ไปสิรหัสประเทศเข้าไปใน Google Chrome เป้หรือว่าเบราว์เซอร์อะไรก็ได้พี่ก็กดค้นหาพิมพ์คำว่ารหัสประเทศ แล้วก็พิมพ์ประเทศลงไปเรายกตัวอย่างเช่นอ่ารหัสประเทศคองโกอ่าอ่าคองโกเอาเอาคองโกเอาแบบไหนล่ะมีตั้งหลายอันอันนี้เขาก็จะขึ้นมาเลยรหัสประเทศคองโกเอ๊เห็นไหมพี่ก็กดเครื่องหมายบวกสอง สี่ สองแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์เขาแล้วก็เอากลับไป อะไรนะกลับไปตรงนี้อ่ะกลับไปตรงช่อง search ค้นหาเนี่ยนะพี่กรอกลงมาแล้วกดดำเนินการต่อถ้าเขาใช้ Viber มันก็จะปรากฏให้คุณเห็นเป็นรายชื่อที่ติดต่อของคนต่างชาติที่คุณอยากจะติดต่อด้วยอ่าอันนี้ก็เป็นวิธีผมว่าน่าจะเข้าใจง่ายๆแล้วนะคือ เบอร์โทรศัพท์ มันต้องมีรหัสประเทศนะพี่ <laughs> ไม่ใช่ มันไม่ได้ใช้ทุกประเทศเหมือนกันดีหว่าก็มีรหัสประเทศก่อนบวกแล้วก็รหัสประเทศแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ตามไปมันก็จะโชว์ขึ้นมาถ้าเขาใช้เบอร์โทรศัพท์นั้น ล็อกอินใช้งาน application Viber มันก็จะขึ้นมาโชว์ให้เป็นเพื่อนคุณได้อืมสรุปสุดท้ายพูดง่ายๆนะเป็นเบอร์โทรศัพท์ฟังแล้วมันยุ่งยากไหมพี่ไป QR code ละง่ายกว่าเยอะเลย ก็ทำไว้ให้ดูแล้วเดี๋ยวหาว่าทำไม่ครบเอาทำให้ครบกันแล้วกันเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ